ฝนหลวง
ฝนเรา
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 ฝนหลวง
ฝนหลวง
ฝนหลวงช่วยพี่น้องประชาชน
ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่
แล้งที่ไหน
ขอให้บอกมา
ขอให้บอกมา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับวันพระบิดาแห่งฝนหลวงรัฐบาลกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะกรมฝนหลวง และสำคัญสุดก็คือพี่น้องประชาชนนะครับก็ให้ความตระหนัก ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของวันนี้ เรามีฝนหลวงช่วยเสริมฝนจริง ความสำคัญครับท่านรองครับว่า เราสำนึก ตรงนี้อย่างไรครับท่านครับ
ครับ กรมฝนหลวงนะครับ เกิดขึ้นได้เนื่องจาก พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย เข้าห้องทดลองแล้วทำ จนทำได้จริง วันนี้ก็ปีที่หกสิบเก้าปีแล้ว ถ้าไม่มีพระองค์ท่าน ฝนหลวงก็จะไม่เกิด พระองค์ท่านเนี่ย จดสิทธิบัตรแต่ ให้ เอาสิทธิบัตรนี้ไปใช้ แล้วก็สืบสานต่อยอดจากตำราฝนหลวงพระทาน กรมฝนหลวงก็ต่อยอดมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ คุณูปการนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนชาวไทย ยังไงก็ต้องคิดถึงพระองค์ท่าน ฝนไม่ตกฝนแล้งกรมฝนหลวงเนี่ยช่วยพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากที่พระองค์ท่านทรงตรากตรำเหน็ดเหนื่อยนะครับ จนทำให้มีกรมฝนหลวงมีสารทางเลือกมีอะไรอีกเยอะแยะ ครับ
ภาคเหนือน้ำท่วมหนัก แต่ว่าภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานใต้นี่ก็แล้งหนัก ก็ได้ข่าวว่าทางกรมฝนหลวงจะไประดมทำฝนให้เต็มอิ่มในอีสานใต้เร็ววันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมสำหรับ อีสานใต้นะครับเป็นพื้นที่สำคัญอีก พื้นที่หนึ่งซึ่ง กรมฝนหลวงก็เอ็กซเรย์พื้นที่อยู่ตลอดเวลา ทีนี้อีสานใต้เนี่ยสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลยโส ซึ่งครอบคลุมถึงร้อยเอ็ด อันนี้ นครราชสีมา ในส่วนณปัจจุบันนี้นะครับเรามอนิเตอร์สภาพอากาศแล้วก็ ถ้ามีความพร้อมเรา ตอนนี้อากาศยานเรา standby ที่นครราชสีมาแล้วก็พร้อมที่จะเปิดหน่วยบินได้ที่ สุรินทร์ ร้อยเอ็ดซึ่งเราคอนแทคไว้หมดแล้วนะครับ ปัจจุบันอีสานใต้กรมฝนหลวงให้ความสำคัญมากเราได้ทำโครงการพัฒนาพื้นที่ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับซึ่งครอบคลุมห้าจังหวัดสองล้านสองแสนไร่ แต่เดิมที่ผ่านมา ปริมาณน้ำฝนค่าเฉลี่ยประมาณแปดร้อยมิล เราจะทำให้เต็มที่เต็มอิ่มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเราทำแล้วจะประสบผลสำเร็จ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของความชื้น ค่อนข้างน้อย ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำทำแล้วถ้าไม่ได้ผล เราก็จำเป็นจะต้องมอนิเตอร์แต่ว่ามีความพร้อมตลอดนะครับ รอดูพายุที่จะเข้ามาลูกนี้ถ้ามันเข้ามามีความชื้นเสร็จเรามีหน่วยเคลื่อนที่เร็วพร้อมที่จะเติมศักยภาพเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มกำลังให้ กลุ่มเมฆฝนความชื้นและให้มันตกครับผม
ครับ แต่ว่าเราก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วที่ทั่วทั้งประเทศให้ ร้องขอมาแล้วเราดูสภาพอากาศได้เราก็ไป
ใช่ครับ ใช่ครับเรามีชุดเคลื่อนที่เร็วสามารถเคลื่อนที่ไปปฏิบัติการได้ภายในสองวันนะครับสั่งวันนี้ บินมาพรุ่งนี้พร้อมทำเลยถ้ามีความครับผม
<laughs> เหมือนเหมือนเราไปนั่งกินอาหารอาหารตามสั่งเนี่ยนะสั่งได้เลยนะ
ใช่ครับ สั่งได้เลยครับวันนี้กรมฝนหลวงเนี่ยทำ มีความพร้อมตลอดครับงบประมาณมีพร้อมอากาศยานมีพร้อมซ่อมบำรุงเต็มที่
นะครับ ครับ
พร้อมที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
อ่า ครับแล้วก็หูตาของเราก็คืออาสาสมัครฝนหลวงก็มีอยู่เรียกว่าทุกตำบล
เรามี อาสาสมัครฝนหลวงทั้งประเทศมีอยู่ สี่พันสามร้อย คนนะครับซึ่งอาสาสมัครฝนหลวงนี่มีจิตอาสามาก อยู่ครอบคลุมพื้นที่ เรามอนิเตอร์ทางอากาศและก็เรามีอาสาสมัครฝนหลวงอยู่ภาคพื้นถ้าตรงไหนมา เขาก็รายงานมาตลอดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแต่ว่าเขาเสียสละมากค่าตอบแทนก็ไม่มีครับ
ต้องบอกว่าอาสาสมัครฝนหลวงทั่วประเทศไทย ทุกคนทำงานด้วยใจ แล้วก็ช่วยให้ประเทศไทยเราเดินไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะเรื่องราวของ กรมฝนหลวง แล้วก็มีการเติมความรู้นะครับให้กับพี่น้องอยู่ตลอดเวลา ต้อง เรียนถามท่านรองอธิบดีนะครับว่า บุคคลเหล่านี้เราให้ความสำคัญแก่เขามากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ครับสำหรับอาสาสมัครฝนหลวงนะครับ กรมฝนหลวงให้ความสำคัญกับอาสาสมัครฝนหลวงมาก เพราะทุกคนมา ทำงานเป็นอาสาสมัครเนี่ย มาทำงานด้วยใจจิตอาสา ทำงานเพื่อ พ่อหลวงเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับ อย่างวันนี้ที่มาเนี่ยคือ เขาเป็นอาสาสมัคร ที่ได้รับการคัดเลือกจากร้อยกว่าคนนะครับวันนี้ห้าสิบคน เราจะมาเติมความรู้เรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องการทำสื่อ ติ๊กต็อก เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจของกรมฝนหลวงและ ภารกิจของอาสาสมัครฝนหลวงด้วย เขามี จิตอาสาจิตสาธารณะมากนะครับต้องขอขอบคุณอาสาสมัครฝนหลวง อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เงิน ค่าตอบแทนก็ไม่มี
ค่าตอบแทนสำหรับอาสาสมัครฝนหลวงไม่มีครับมีแต่มาที่จะมาด้วยใจมาด้วยจิตอาสาจิตสาธารณะทำงานเพื่อแผ่นดินและก็เพื่อ ในหลวงของเราครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
สิ่งที่ทำวันนี้เพื่อ พี่น้องประชาชน อ่าเขย่าหน่อยครับ <laughs> ร่วมแรงกันทุกภาคส่วน เป็นอีกวันนะครับที่พี่น้องอาสา อาสาสมัครฝนหลวงนะครับก็คือพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ย มาร่วมประชุมแล้วก็ซักซ้อมความเข้าใจในการดำเนินงานกันต่อไป ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยแมนบอแมน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับซึ่งพูดไม่ชัด เป็นเสียงเหน่อแต่เป็นเหน่ออินเตอร์ที่คนเอาไปล้อเลียนกันเนาะสุพรรณบุรี
ครับ
เราตั้งใจทำงานนะครับเพื่อช่วยบ้านช่วยเมือง ช่วยพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหน
จริงๆแล้วก็ พี่น้องอาสาสมัครฝนหลวงเนี่ยจริงๆก็มีความปลาบปลื้มใจนะมีความภาคภูมิใจที่เข้ามาเป็นอาอาสาสมัครฝนหลวงยิ่งวันนี้มันเป็นหลักสูตรในเรื่องของการเป็นนักประชาสัมพันธ์นะครับเราก็จะนำวิชาความรู้ที่ได้การอบรมในวันนี้ไปช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงให้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เราด้วยที่ได้รับประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงนานอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะประสานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในการติดต่อนะครับในการประสานงานให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับบริการขึ้นขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรครับ
ครับ เท่าที่ผ่านมาคือเวลาพี่น้องร้องขอขอฝนเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเขาไปปฏิบัติการ บินเนี่ยฝนตกไหม
ตกครับก็เราเองเราก็จะทำหน้าที่รายงานเรื่องของสภาพเมฆ แล้วก็รายงานในเรื่องของพิกัดที่จะต้องได้รับความ ขอรับความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงของภาคเนี่ยแต่ละภาคเนี่ยก็จะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็จะขึ้น ปฏิบัติการฝนหลวงให้หลังจากการขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงนะครับก็ช่วง ช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆก็จะตกแล้วครับเพราะนั้นเนี่ยอาสาสมัครฝนหลวงเนี่ย บางท่านก็จะมีเวลาที่จะไปช่วยในการโปรยสารนะครับขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงกับ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงของแต่ละภาคด้วยนะครับตรงนี้ครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับครับ
อืมสมมติว่าพวกเราไม่ได้อยู่แค่ภาคพื้นดินบางทีโปรยสารให้เขาด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ก็ขึ้นปฏิบัติการโปรยสารช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงด้วยครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยมีอยู่แค่หนึ่งก็คือสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนปัญหาและความเดือดร้อนพี่น้องเกษตรกรทำเกษตรอะไรบ้างต้องแยกแยะนะครับอันนี้ต้องรู้ข้อมูลสองก็คือรายงาน รับการช่วยเหลือนะครับเพื่อที่จะขอรับบริการการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็สามก็คือในเรื่องของการรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับที่ฝนตกลงมาหลังจากที่ขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายเลยก็คือ ขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงกับทางทีมฝนหลวงของแต่ละศูนย์ครับผม
พอผมชนะการชาติประเทศนะครับเป็นอาสาฝนหลวง
โอเคครับอ่ะเลือก เลือกวิดีโอเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็
ดีเด่นระดับภาคของภาคเหนือ วันนี้เป็นตัวแทนคนภาคเหนือครับ
คลิกเอาวิดีโอของเราที่
อืมอืม
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้เป็นวันพระบิดาฝนหลวง
มีความยาวเกินสามสิบหรือถ้าเกิดไม่ถึงสามสิบก็เลือกสองสามวิดีโอนะฮะอ่า
หรือว่าคนเหนือเฮาฮ้องว่า ฝนเทียมนะครับ
สองตัว
การที่เรามาเป็นอาสาฝนหลวงเนี่ยเนาะหนึ่งเราจะได้ความรู้ ไปเผยแพร่พ่อแม่พี่น้องคนเหนือเฮา
ตัวแบ่งสองตัว นะฮะมันก็จะเป็น
ว่าฝนหลวงหรือฝนเทียมของในหลวงเนี่ย
สามคลิปคลิปละสิบวิใน
ทำมาแบบไหนเป็นมาจะใดนี่คือลำดับแรกที่อาสาฝนหลวง
ในวิดีโอสามสิบวิใช่ไหมฮะมันมีสามท่อน แบ่งคลิปให้เป็นสามท่อน
ต้องเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องรู้ว่า
อ่าไปทีละ
ฝนเทียมของพระองค์ท่านเนี่ยทำมาแบบไหน
step นะครับ
อันดับหนึ่งที่เขาจะ
ใครแบ่งได้แล้วยกมือด้วยนะครับอยากดูอยากดู
เป็นอาสาฝนหลวงนะครับ ต้องมาฝึกฝนเรียนรู้
ใครสงสัยอยู่ถามได้เลยครับ
การทำฝนเทียมหรือฝนหลวงของบ้านเฮาครับ
อืมแล้วเวลาพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหมฮะ
เรา อาสาฝนหลวงทั่วประเทศของภาคเหนือเนี่ยเนาะ จะอยู่ทุกพื้นที่
อัตราส่วนของคลิปนะครับเราเลือกไปด้านล่างจะมีสัดส่วนอยู่นะฮะแล้วเราก็เลือกรูป TikTok เลยเขาจะมีให้เลยสิบหกต่อเก้า
หนึ่ง ส่งรายงานน้ำฝน ช่วงฝนตกให้กับกรมฝนหลวงเพื่อจะได้รู้ปริมาณน้ำฝนของบ้านเฮาว่า
นี่ไงของพี่ได้แล้ว
อ่าพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยปีนี้
นี่จะมีอัตราส่วนของเรา
เดือนนี้ฝนตกนักน้อยตาไหน เวลาฝนแล้ง อาสาฝนหลวงเขาเนี่ยจะลงพื้นที่กับเกษตรกรไปดูพื้นที่ของท่าน เพื่อจะส่งรายงานเข้ามากรมฝนหลวงว่าจังหวัดของท่าน แล้งขนาดไหนต้องการฝนช่วงไหนเขาจะรายงานเข้ากรมฝนหลวงเพื่อจะทำฝนหลวงให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับ
เกษรบุญสนิทนะคะมาจากจังหวัดพัทลุงนะคะพอดีอ่ะพัทลุงจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับขออนุญาต
เวลาช่วงฤดูหน้าแล้งนะคะจะขาดน้ำ
พักเบรกก่อนแล้วกันพักเบรกก่อนไปเติม
พัทลุงอ่ะเป็นหูนาข้าวนะคะหูนาข้าวเป็นอาหารอ่าอย่างดี
ไปเติม อาหารเติมน้ำ เติมเอนโดฟินใช่ไหมครับ
ก็มีเอกลักษณ์ของพัทลุงคือข้าวสังหยดนะคะมันจะเข้าฤดู
เอาคาเฟอีนนะฮะเติมคาเฟอีนเข้ากับร่างกายเพื่อให้เราพร้อมที่จะ
น้ำแล้งช่วงฤดู
ไปต่อใน
พอจะหว่านข้าวพอดีนะคะเราต้องการฝนหลวงลงไปช่วยนะคะ
ขั้นต่อไป เรียนเชิญได้เลยครับเรียนเชิญได้เลยฮะส่วนใครที่จะสงสัยส่วนตัวก็มาได้เลยแต่ตอนนี้ใครเบรกก็เบรกเลย
ก็เลยต้องปลุกจิตอาสาของฝนหลวงให้รายงานทุกระยะเป็น
ตรงเวลานะครับเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเราพร้อมที่นี่เลย
เพื่อความ ไหลลื่นในการขับเคลื่อนของฝนหลวงนะคะ โดยมีกสนะคะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุงเป็นตัวยืนหลักอันดับหนึ่งของโครงการนี้นะคะแล้วก็ต่อไปด้วยของเกษตรจังหวัดนะคะแล้วก็มาเชื่อมโยงกับหน่วยงานราชการอื่นๆด้วยค่ะเพื่อผลประโยชน์เพื่อจะได้ขับเคลื่อนด้วยให้หน่วยงานได้ขับเคลื่อนอีกอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ทางศูนย์ของภาคใต้ที่มีชุมพรสุราษฎร์นะคะที่เป็นตัวขับเคลื่อนอยู่แล้วก็ได้ปาทำแผนนะคะขอฝนหลวงนะคะ จุดยืนอันดับแรกที่ฝนหลวงลงไปลงไปโปรยนะคะมันจะเชื่อมโยงกับจังหวัดตรังนะคะจังหวัดตรังอ่ะก็จะแล้งกว่าเราในเดือนเมษาพอเมษาน่ะมันข้าวที่ว่าสวนยางจะขีดไม่ได้นะคะมีปัญหาตรงนั้นนะคะทำให้รายได้ของเกษตรกรลดน้อยลง สวนยางปาล์มแล้วก็ข้าวแล้วก็มี พืชผักผลไม้ ไม่มีนาปลังจะมีนานาปีเพราะนาปีต้องการฝนหลวงต้องการน้ำจากจากท้องฟ้าลงมาเพราะว่าตรงนี้จะปลอดสารพิษปีที่ผ่านมาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมฝนหลวงนะคะช่วยโปรยให้ สองสาม รอบนะคะทำให้นาปลังและนาปีและก็อีกอย่างคือหัวใจสำคัญของชาวบ้านคือปลูกผักนะคะมันทำให้รายได้แต่ละวันมาทำให้พวกเรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ในฐานะที่เป็นอาสาสมัครฝนหลวงช่วยงานพระบิดานะครับ แต่เฮาก็มีความภาคภูมิใจหลายครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเกษตรกรหรือชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ก็มีหน้าที่ แล้วแต่เทวดาฟ้าดินจะจะประทานมา สิมีฝนตามฤดูกาลเท่านั้นครับแต่ว่าเมื่อมามีบทบาทในหน้าที่เหตุเรื่องของอาสาสมัครฝนหลวงช่วยงานพระบิดาเนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งนี้บ่แม่นเป็นเรื่องที่ต้องอ่อนวอนหรือ เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องที่พระองค์ท่านเฮ็ดมาแล้วแปดสิบหกปีนะครับซึ่งปกติแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาปัญหา สำคัญที่สุดของพี่น้องทางภาคอีสานครับเพราะว่าภาคอีสานเป็นภาคที่แห้งแล้งที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งมาตลอดเวลาครับ คือผมสมัยเป็นเด็กน้อยครับรู้สึกว่าเคยฝันครับว่าเป็นอย่างเฮาจังแล้งเป็นอย่างเฮาต้องขาดน้ำเป็นอย่างเฮาต้องทุกข์ยากเป็นอย่างเฮาต้อง ถิ่ม จังหวัดศรีสะเกษหรือพี่น้องภาคอีสานมาเฮ็ดงานในเมืองครับเป็นอย่างเฮาบ่ฮัก อาชีพหลักสิเป็นอาชีพเกษตรกรเพราะปัญหาของเขาก็คือว่าปัญหา ภัยแล้งมันเป็นปัญหาหลักครับถ้ามีน้ำนั่นคือมีชีวิตครับ ถ้ามีน้ำนั่นคือพี่น้องภาคอีสานจะอยู่กันเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งไม่ต้องจากพ่อจากแม่หรือทิ้งทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดไปเฮ็ดงานในเมืองครับบัดนี้เมื่อมีโครงการฝนหลวงขึ้นมาครับมันเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็น ชีวิตที่เกิดใหม่ของภาคอีสานครับพี่น้องเฮาสามารถเฮ็ดศาสตร์พระราชาได้ครับศาสตร์พระราชาเป็นเรื่องเล่าต่อจากเรื่องของฝนหลวงครับเพราะว่าถ้ามีน้ำมันก็จะมีชีวิตมีพืช มีทรัพยากรเกิดขึ้นตามฤดูกาลครับอีสานเฮาครับบ่ต้องเห็นหยังเลยครับขอให้มีน้ำฝนทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพเดิมเป็นความอุดมสมบูรณ์อยู่ดีมีสุขตามโบราณโบราณหรือตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
หนูรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เอามาโชว์ในวันนี้เป็นสิ่งที่น่าแบบว่าหนูแบบตกใจมากเพราะว่ามันมีความรู้เยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำฝนหลวงหรือว่าแบบเหมือนเป็นตัวเรดาร์ฝนหลวงด้วยแบบมันพิเศษมากๆไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
วันนี้เข้าใจเลย
เข้าใจเลยค่ะ
<laughs>
อ่าค่อนข้างสนใจในในการทำฝนหลวงอะค่ะเพราะว่าในการทำฝนหลวงมันจะมีการใช้สารเคมีต่างๆหรือที่เรียกว่าสารฝนหลวงหนูเลยรู้สึกว่าอยากจะลองแบบ เป็นคนได้ทดลองในการทำจริงๆค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เรื่องของภารกิจปฏิบัติทั้งหมดสี่ภารกิจเลยค่ะซึ่งสนใจก็เป็นเรื่องของฝนหลวงค่ะแบบ ปกติก็จะคิดว่าเป็นการที่แบบเอาน้ำขึ้นไปแล้วโปรยลงมาค่ะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะใช้เป็นสาร ก็รู้สึกว่าได้รับวิชาเคมีเลยค่ะ
<laughs> ถ้าถ้ากรมฝนหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยหรืออะไรเนี่ยทำเป็นตำราเรียนให้น้องๆเนี่ยจะดีไหมครับ
อืมดีเลยค่ะ
อืมเนาะ
ใช่
เออจะได้เยาวชนจะได้สืบสานต่อไปเพราะรุ่นพี่ๆก็ล้มหายตายจากเนาะดูก็ขึ้นมา
แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับว่าหลายๆหน่วยงานหลายๆคนที่จบมาคือจบจากหลากหลายสาขามากๆได้มาทำงานตรงนี้รู้สึกว่ารวบรวมความรู้หลายๆแหล่งอะค่ะเข้ามาด้วยกันดีมากๆเลย
กรมฝนหลวง
น่าทึ่งจริง
ๆได้ความรู้
เยอะเลย
ต้องถาม พี่นักบินนะครับว่า วันนี้เราบอกอะไรกับน้องๆที่มาเรียนรู้ครับ
ก็วันนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับประเภทของเครื่องนะครับทั้งสี่ประเภทที่ทางกรมฝนหลวงของเรามีประเภทเครื่องนั้นแล้วก็วิธีการทำงานแล้ว แต่ละเครื่องเนี่ยทำงานแตกต่างกันอย่างไรครับผมแล้วก็พวกประเภทเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการทำฝนครับผม
แต่แต่วันนี้มันมันถึงขั้นว่า ถ้าไม่ใช้เครื่องโปรยสารนะนะ ใช้ยิงขึ้นไปอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีจาก จุดจากข้างล่างขึ้นไปแต่คราวนี้มันจะไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่ต้องใช้พวกนี้ช่วยกันครับ จะลุมกันทำงานมากกว่าครับเพื่อให้ได้ประสิทธิผลที่ดีครับ
เราเราไปอยู่บนนู้นแล้วเราไม่บอกน้องว่าเรากลัว
อ๋อนะนะตอนนั้นมันไม่ได้กลัวแหละครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะชินกับสภาพอากาศเมฆแต่ละอย่างก็ความอันตรายก็ต่างกันครับ ครับเข้าไปก็จะมีรูปแบบ ต่างๆที่ต้องเจอ
เพราะเครื่องเครื่องพาณิชย์เขาจะหลบฝนหลบเมฆไง
ใช่
แต่เราต้อง
แต่เราต้องเข้าครับเพราะว่าภารกิจว่าต้องให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ต้องเข้าไป
ความกลัวตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไปครับครับผม
อ๋อวันนี้นะคะก็จากที่ได้มาดูก็คือเป็น เบื้องต้นก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นของประเภทของเครื่องบินต่างๆแล้วก็การทำฝนหลวงค่ะแล้วถ้าตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนว่าสารประกอบในการใช้ทำฝนหลวงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ความรู้ทั่วไป สำหรับ
ประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้
สนใจไหมครับเนี่ย
น่าสนใจมากเลยค่ะ
นะ
แล้วก็ มันจะมีเหมือนว่า เป็นเหมือนช่องทาง แบบว่าแต่ละอย่างมันทำยังไง เครื่องแต่ละประเภทอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้เยอะพอตัวครับก็ฝนหลวงจริงๆมันก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่เราได้ยินคุ้นหูแต่ว่าคิดว่ามันทำง่ายแต่จริงๆมันก็พอมาฟังมันก็อ๋อมันก็หลายขั้นตอนดีเหมือนกันนะเราต้องทำอันนู้นอันนี้เราทำเพื่ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นครับแล้วก็ที่มาคุยกับพี่ๆเนี่ยก็คือ พี่เขาก็ให้ความรู้ดีนะครับคุยแบบ friendly เป็นมิตรมากครับ ครับ
ไม่มีใครดุเลย
ไม่มีครับ
<laughs> ครู อาจารย์ที่ครูอาจารย์ที่โรงเรียนยังดุกว่าเนาะ
พูดได้เหรอ
<laughs> เป็นมิตรนะ friendly นะ
สวัสดีครับผมคุณลุงไพบูลย์แดงประดับอายุ แปดสิบหก ซึ่งที่ว่าได้มาสมัครฝนหลวงผมติดต่อแล้วก็พยายามสืบเสาะแล้วก็อ่านข่าว การดำเนินการของพระองค์ท่านมาตลอดชั่วชีวิตตลอดระยะเวลาที่ ตั้งแต่เริ่มเป็นทหารมาเป็นประสบนิกรพระองค์ท่านมาไม่ว่าในกิจการต่างๆของพระองค์ท่านที่จะต้องบุกป่าพาดงไปถึงที่ถิ่นทุรกันดารหรือผืนผืนป่านาเขาพระองค์ท่านทำเหนื่อยยากและลำบากมาโดยตลอดผมเคยพูดกับทีมงานของผมหรือกำนันซึ่งที่ทำงานร่วมกับผมว่าผืนแผ่นดินนี้ที่จะมาอยู่ได้และเราอยู่สุขสบายทุกวันนี้ ด้วยกำลังความสามารถปีชาสามารถของพระองค์ทุกท่านทุกๆพระองค์ที่โกบกู้ประเทศชาติของเรามาถ้าเราย้อนยุคหลับตาคิดไปว่าเมื่อสองสามปีเมื่อก่อนเนี้ยสถานที่ที่เรายืนอยู่ด้วยความสุขสงบและก็สบายเนี่ยมันเป็นยังไงลักษณะไหนงั้นเราอยู่ตอนช่วงระยะนี้อยู่ดีมีสุขและก็สบายก็ขอให้พวกเราหนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปฏิบัติตัวเองเพื่อเป็นจิตอาสาของพระองค์ท่าน มารับอาสาเป็น ฝนหลวงซึ่งที่เป็นสุดท้ายแล้วผมก็ภูมิใจในตัวของผมตลอดระยะเวลาที่ผมมีกำลังดีแล้วก็มีร่างกายดีแล้วก็มีความ สุขสบายทุกวันนี้ก็เพื่อแผ่นดินไทยอันนี้ผมก็มีปฏิฐานว่าจะต้องตอบสนองแผ่นดินไทยอันนี้ชั่วที่จะมีชีวิตอยู่จึงได้มีการร่างกายแข็งแรงมาทุกวันนี้ก็ขอฝากให้กับพวกเราทั้งที่ว่าเป็น อาสาสมัครของฝนหลวงหรือว่าอาสาสมัครต่างๆซึ่งที่เป็นจิตอาสาขอให้ ตั้งใจและปฏิฐานของตัวเองว่าเราทำเพื่อชาติเพื่อศาสนาและพระมหากษัตริย์สิ่งต่างๆอันนั้นไปเป็นนิมิตและเป็นมงคลและเป็นค่าเป็นรางวัลอันล้ำค่ามากกว่าที่เราจะได้สมบัติอย่างอื่นๆหรือว่าเป็นสมบัติที่เราจะเป็นเงินทองอีกแลกกันไม่ได้นะครับในเรื่องการจิตใจจริงของพวกเรา
ฝนเอ๋ยฝนหลวงเราห่วงจากใจ ดุจน้ำพระทัยของในหลวง ทรงเห็นทุกยากของประชาชีทั่วทุกพื้นที่จบแดนสวงคือความห่วงห่วงจากองค์ราชัน จากนั้นต่อมาคือภารกิจ ที่จะพิชิตความแล้งลงนั้น นำน้ำจากฟ้าลงมาสู่ดินลบความแล้งสิ้นนำฝนหลังเพื่อชีวิตยังมีอยู่มีกินแต่ละแลมแต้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 มนะขอให้ฝนหลวงจงเจริญจง <laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง